สวัสดีครับ ผมบอสเบนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่มีที่ไหนสอนนะครับ เวลาเราได้ภาพจากเพื่อนๆนะครับ ที่เขาส่งลงห้องอย่างเช่น ภาพนี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นภาพอื่นนะครับ ที่เราอยู่ในห้องตรงนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ภาพนี้นะครับ ให้เรานะครับเลื่อนไปดูสมมุติว่าบอสเกตนะครับ ส่งภาพหนังสือมาให้เรานะครับ ด้านบน เอาภาพนี้ละกัน mindset นะครับ พอเราเห็นภาพนี้ใช่ไหมครับ นะฮะ เพื่อนส่งมาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็ ให้ติ๊กไปที่ภาพนะครับ จนภาพขึ้นตัว A ข้างบนนะครับ กดตัว A ครั้งหนึ่งมุมขวาบน เอาใหม่นะฮะ อาจจะไม่ทัน เรา เลือกภาพนะฮะที่เพื่อนส่งมาให้ในห้อง แล้วกดตัว A ข้างบน ระบบของ Line เนี่ยเวอร์ชันเนี่ยจะให้เราเนี่ยสามารถก๊อปคำพูดนะฮะตรงนี้เพื่อเอาไปใช้ได้สำหรับในภาพนะครับผม ยังไงลองไปทำกันดูสุดยอดไหมครับ สวัสดีครับ